แล้วทำไร ทำไร ซักผ้า มาแล้วฝนมาอีกแล้ว โอ้ดูตูด โกเบกับ ฮิโรชิครับ ดูฮิโรชิ
ฝนกำลังลง
โกเบเหมือน ความกว้างมันกว้างกว่า ความกว้างมันตูดมันกว้างกว่าความกว้างของไอ้กว่า ฮิโรชิจะแคบกว่าครับกว้าง
มาดูความรอ ของโกเบกับฮิตาชิ ส้มลาย
เอาหนีหนีหนี หนีไปอยู่ร่มแล้ว ไม่รอดครับ
มันมาอีกแล้ว
มันมาอีกแล้ว
เราออกได้ไหมออกได้อยู่
เราปิดกระจกรถด้วย เรา ปิดกระจกรถยัง วนมาแล้วแล้วนะ มาแรงด้วย
ทำไมมันตกแค่หมู่บ้านนี้เนาะ ตกแค่ตรงนี้เนาะที่ทำงานที่อื่นไม่ตกเลย
ครับ ตกดีมากเลยทางนี้นะ
ตกเลย โห ดูน้ำดีนะที่ ขุดได้ลง
น่าจี
ถ้ามือหนึ่งนี่ราคาสูสีกันไหม ระหว่างสองคันนี้ถ้ามือหนึ่งนะ
ลูกซีครับ
3 ล้านกว่า
ครับ
เขานิยมคันไหนมากกว่า
โก
โกเบ้ทำไม
บีมันตลาดกว่า
ตลาดกว่าใช่ไหม
ค้าขายได้กว่าดีกว่า
ไม่ค่อยรู้เรื่องแมคโครครับต้องถามเท่าแก่
แต่รุ่นนี้ก็ใช้ดีนี่ ZX-1
ZX อันนั้นรุ่น6ป่ะ
ครับมามาซิก
มาร์คซิก
น่าช่างเออยู่หรอ
ตรงทางเรา มองเห็นแล้วเลี้ยวตรงนี้มามองเห็น ฝนมาแล้วครับ
ครับขับดีพอกันเลยนะ
ความยาวของบูมอะไรเหมือนกันเท่ากัน
ครับ เหมือนเท่ากันแหละยาวเท่ากัน
ระบบมันต่างกันไหม
ต่างกันครับระบบต่าง กันเลยแหละ
แต่เหมือนวันนั้นเห็นทำงานเหมือนนี่เร็วกว่านะ
คันนี้นะ
คันส้มอ่ะใช่ไหม หรือขึ้นอยู่กับแรงเครื่อง
คันนี้มัน ขับปั๊มมาใหม่ค่อนข้างจะดีกว่า
นั่นแหละมันนั่นสังเกตดูนะดูไม่ค่อยเป็นแต่สังเกตว่ามันเหมือน
ระบบมันดีกว่า ครับ แต่คันนั้นก็แรง นั่นแหละแรงแต่เร่งไม่ได้เยอะด้วยแหละเป็นกับมอเตอร์ครั้งเร่ง
แรงใช่ไหม
มันเร่งรอบมันได้น้อยขนาด
น้อย
ครับ แต่นั่นน่ะแรงตักดินแรง เองก็เดินแรง นักซิก
แท็กมานี่
อู้ เสียงฝนไหม
กว้าง 12 ตันได้ไหมนี่
เย้20 ตันเนาะ
20นะ
ครับ
โอ้หนักกว่ารถตัดอีกตัวนี้
รถตัดเท่าไหร่
ประมาณนั่นแหละ 7-8 ตัน
20 7-8 ตัน นี่20 ตันนั่นเนี่ย
โอ้หนักนี่
หนักเนาะ
โอ้20 ตัน
อู้มาหนักเลยพี่โก้
เท่า กับขนอ้อย
นู่น
นี่นะ ปาดหาที่หลบก่อนครับ
นู่นเลย
เดี๋ยว
หนักเลยหนักเลย
ฝนตกเดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อนฝนตกหลบฝนก่อน นี่ครับขอบคุณครับ